สวัสดีครับ 9PK 9PK Channel ครับผมวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการจะจ้างช่างภาพกับช่างวิดีโออ่ะไม่ควรอยู่ในทีมเดียวกัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ตามรับชมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะวันนี้ก็อย่างที่บอกเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการจ้างช่างภาพการจ้างช่างวิดีโอมาถ่ายงานแต่งให้กับเราหรืองานอะไรก็แล้วแต่ให้กับเราเนี่ย ไม่ควรจ้าง ทีมเดียวกันจริงดิอันนี้บทเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากไมค์ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นานนะเสียงเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะเป็นเจ้า Saramonic ตัวแรกเป็นไมค์ที่ผมพกติดตัวเป็นตลอดเวลาเลยเวลาออกงานเนี่ยแต่ไม่เคยใช้เลยพกเยอะแต่ใช้น้อยเออวันนี้ก็เลยแบบเป็นไมค์ตัวนี้นะเสียงเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวลอง test ดูก็เท่ากับว่าเป็นการรีวิวไมค์เก่าอ่า Saramonic ตัวเนี้ย ละกันอ่าว่าเสียงเสียงเป็นยังไงคือเรื่องเรื่องอ่ะผมขี้เกียจเอา Blink ห้าร้อย Pro มาแกะไงมาต้องประกอบเสร็จใจความขี้เกียจของคนอ่ะก็เลยคิดว่าเออเอาตัวนี้มาใช้บ้างก็ได้ปรากฏว่านานกว่านั้นอีก <laughs> เพราะว่านั่งรื้อสายสรุปเสียบไปด้านห้าทีจบแล้วไอ้นี่นานกว่าอีก ก็เรื่องของเรื่องที่มาคุยในเรื่องนี้เนื่องจากว่าวันก่อนนะฮะผมไปเห็นในคอมเมนต์คอมเมนต์นึงคือเป็นเหมือนกับเจ้าสาวโพสต์ระบายความในใจว่าช่างภาพเนี่ยส่งงานช้าส่งภาพนิ่งแล้วก็รอเกือบเดือนส่วนวิดีโอเนี่ยสองเดือนแล้วยังไม่เห็นเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยเห็นคอมเมนต์เลือกไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์นึงเขาคอมเมนต์ว่าไม่ควรจ้าง วิดีโอทีมเดียวกับช่างภาพหรือประมาณว่าจ้างเจ้าเดียวกันอ่ะไม่ควรจ้างวิดีโอและภาพนิ่งเจ้าเดียวกันอ่ะ ซึ่งผมก็แบบเอ้ย เราอ่ะอย่างเราเรียกว่าเจ้าเดียวกันไหม <laughs> อันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนเพราะอย่างผมเองอ่ะใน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 ฐานะนาย พี เค อ่ะ อาร์ตี้อ่ะก็ก็เป็นเพื่อนร่วมงานอาร์ตี้เขาจะมีทีม Hornet ของเขาเจ้าต้องก็เป็นฟรีแลนซ์อิสระพี่นพก็เป็น เอ็น พี เอ็น Photo อิสระของเขาเจ้าตุ้ยพี่ต้อมสกลการทุกคนเป็นทีมของเขากันหมดเขาก็คือเขาก็เป็นตัวของเขาอ่ะเป็นเป็นเป็นเอกเทศเป็นฟรีแลนซ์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 เราเองนาย พี เค เราก็เป็นฟรีแลนซ์ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเวลาเราเป็นวิดีโอเวลาเราออกงานทีมเราจะไปเรียกเจ้าอาร์ตมาไปเรียกเจ้าต้องมาเรียกพี่นพมาหรืออาจจะเรียกวินที่อยู่พนัสมาเป็นวิดีโอให้เราเราไปเป็นภาพนิ่งหรืออาจจะทีมสามคนสี่คนห้าคน ซึ่งเราก็มองว่า หรือว่าเราไม่ใช่ทีมเดียวกัน <laughs> แต่สรุปสุดท้ายแล้วอ่ะ final เลยนะในความคิดผมนะตกผลึกปุ๊บจริงๆผมกับเพื่อนร่วมงานทั้งหมดคือทีมงานเดียวกันเป็นเจ้าเดียวกันเพราะว่าทุกคนทำงานภายใต้สังกัดผมที่ผมก็คือผมเป็นหัวหน้างาน ผมไปเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกนั้นมาเป็นซัพพลายเออร์เราก็ร่วมงานกันเป็นซัพพลายเออร์ให้การให้กันผมผมเป็น head เพราะผมเป็นคนหาผมเป็น head ผมเป็นคนดีลอ่ะที่เหลือก็ทำตามบีฟที่เราวางกันไว้ที่เราเคยทำกันมาซึ่งถ้ามองโดยภาพรวมแล้ว เราคือทีมงานเดียวกันอ่ะก็คือก็เจ้าเดียวกันคือภายใต้สังกัด นาย พี เค ผมก็เลยมาเอาคำถามเนี้ยไปถามเพื่อนๆหลายๆกลุ่มหลายๆคนเลย ทั้งสนิทและไม่สนิทนะเพราะว่าสนิทเดี๋ยวมันก็จะเข้าข้างเราใช่ไหมทั้งที่ไม่สนิทด้วยเอาที่ไม่สนิทด้วยนะ แล้วก็คนที่เขาค่อนข้างจะ ที่เรารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคู่แข่งเรา anti เราบ้างอะไรวะเนี้ยเราก็ลองไปถามเขาหมดเลยนะคำตอบที่ได้ผมใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันควรเป็นทีมงานเดียวกันต้องบอกนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุยในคลิปนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองของผมมาจากประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมของผมผิดถูกขออภัยมีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเชื่อก็นำไปใช้ไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านมันไปเพราะนี่คือประสบการณ์ที่มันอยู่ รอบๆตัวผมนะอ่ะต้องบอกอย่างนี้เหตุผลเพราะอะไรล่ะเขาควรจะอยู่ในทีมงานเดียวกัน อย่างแรก head อ่ะจริงๆผมมองเรื่องนี้สำคัญที่สุดคือ head head คือคนรับผิดชอบงานทั้งหมด head คือคนที่ดีลงานกับลูกค้าเป็นคนที่ต้องคุยลูกค้าเรื่องของระยะเวลาการส่งงานทุกอย่าง head ต้องเป็นคนดูแลหรือคนขายงานอ่ะคนนั้นอ่ะเป็นคนดูแลเรื่องของระยะเวลาการส่งงานก็คือก็ต้องคุยกับลูกค้าให้ขาดอะเนาะว่าอะไรจะได้เมื่อไหร่ยังไงอะไรประมาณนี้และเหตุผลอะไรล่ะที่ทำให้เราควรจะจ้างช่างภาพทีมเดียวกัน สำหรับผมผมมองว่าอย่างแรกเลยฮะ อย่างผมกับอาร์ตเนี่ยหรือผมกับพี่นพกับอาร์ตกับเจ้าต้องหลักๆก็ประมาณเนี้ยที่ที่ที่ทำงานร่วมกันบ่อยๆเขาจะรู้ใจกันอย่างผมกับเจ้าอาร์ตเนี่ยไปเป็นประจำเลยถ้าผมเป็นวิดีโอคือถ้าเกิดขายงานทีมสองคนอ่ะผมวิดีโอเจ้าอาร์ตภาพนิ่งอ่ะ จะรู้เลยว่าผมเป็นวิดีโอที่สามารถช่วยช่วย candid ภาพนิ่งได้เจ้าอาร์ตก็จะสบายใจว่าเออเวลาสมมุติเขาอ่ะเป็นช่างภาพหลักเขาแยกตัวออกมาไม่ได้เขาไม่สามารถเก็บมุม candid ได้ผมเป็นวิดีโอพอผมได้ footage ที่ผมเพียงพอแล้วผมก็จะไปช่วยเก็บภาพนิ่งเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยแล้วไม่ว่าผมจะไปออกงานกับใครอะถ้าผมเห็นว่าโอเค footage ผมเพียงพอในส่วนนี้ แล้วจุดเนี้ยมุมเนี้ยผมมองว่าเออมันน่าสนใจผมก็จะ snap เก็บไว้ให้ ใช้คำว่า snap นะฮะก็คือมันอาจจะไม่ใช่ candid ก็คือมันอาจจะไม่ได้ใช่อารมณ์ภาพที่แบบ art อะไรขนาดนั้นหรือเก็บ movement ที่มันดูมีชีวิตขนาดนั้นก็เป็นการ snap จังหวะ moment นั้นๆประมาณนั้นบางทีก็อาจจะมี candid ที่แบบถ่ายทอดสื่ออารมณ์ทุกอย่างออกมาให้แบบภาพโอ้โหสวยมากขายได้แบบนั้นอ่ะอันนั้นก็ก็มีเหมือนกันแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นจะได้เจอหรือไม่ได้เจออ่ะก็คือเจ้าอาร์ตก็สบายใจในส่วนหนึ่งว่าผมจะคอยเป็น backup support ในส่วนของภาพนิ่งในมุมต่างๆที่เขาไม่สามารถเก็บให้ผมได้ในการเดินลายภาพนิ่งกับวิดีโอคนที่ทำงานร่วมกันจะเข้าใจว่า ช่างภาพนิ่งจะเป็นสไตล์ไหนวิดีโอจะเป็นสไตล์ไหน อย่างผมเดินลายกับอาร์ตเนี่ยเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าแทบจะไม่มีรูปเจ้าอาร์ตติดกล้อง วิดีโอผม แล้วก็แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะไม่มีรูปเจ้าอาร์ตติดกล้องผมอาจจะมีบางจังหวะที่ติดอย่างเวลาผม long take เงี้ยฮะอ่าอย่างช่วงขันหมากเดินอย่างเงี้ยมันจะเป็นถ่ายแบบ long take ก็คือถ่ายเป็นต่อเนื่องเลยอ่ะไม่มีการตัดไม่มีการ cut อ่ะยาวๆเลยบางทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็มี เจ้าอาร์ก็จะวิ่งไปวิ่งมาอันอย่างเงี้ยมันคือเคสจำเป็นอืมเพราะผมเป็นคน long take แต่ถ้าถามว่าผมอ่ะมา jump cut ตัดโชะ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 ตัดตอนที่เจ้าอาร์ตอยู่ในกล้องได้ไหมได้ทำได้ไม่ใช่ปัญหาดังนั้น แทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิดีโอผมไม่มีเจ้าอาร์ตติดแทบจะเอาเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันไม่อยากใช้คำว่าร้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของภาพนิ่งเจ้าอาร์ตไม่มีผมติดอ่า แล้วเวลาสมมติเราออกงานกัน สี่ห้า คนนะพี่นพด้วยโจต้องด้วยผมด้วยอาร์ตด้วยสี่คนผมให้เลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มี รูปทีมงานติด นอกจากเป็นเคสที่แบบเป็นงานตอนยาวอ่ะจริงๆที่แบบมันจังหวะนั้นจำเป็นต้องกดจริงๆอาจจะมีติดกันบ้างเพราะว่าทุกคนก็ต้องหามุมที่ตัวเองถนัดแต่ว่าด้วยความที่เป็นทีมงานเดียวกันเราจะรู้ลายเพื่อนอ่าว่าเพื่อนจะอยู่ไหนและอีกอย่างหนึ่งคือช่างภาพที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเขาจะรู้ว่า สมมุติว่า พี่นพใช้ระยะ สิบเจ็ด สี่สิบ เจ้าอาร์ตใช้ระยะ แปดสิบห้า เจ้าต้องใช้ระยะ ห้าสิบ เวลาไปหาพี่นพควรยืนตรงไหนพี่นพใช้ระยะ สิบเจ็ด ใช่ไหมเพราะว่าต้องยืนหน้าเพราะว่ามีระยะวายอ่ะพี่นพยืนไหนพี่นพยืนนี้ผมต้องไปยืนในมุมที่ไม่ติดกล้องพี่นพเนื่องจากพี่นพแกวายเราต้องพยายามใกล้เคียงพี่นพแต่ถ้ากรณีเจ้าอาร์ตแปดสิบห้าผมสามารถขยับได้ได้หน่อยนึงแล้วเพราะว่าด้วย scope ของแปดสิบห้านึกออกไหมฮะมันจะโดนตีกรอบเข้ามาให้วงวงมันจะแคบลง มันจะเป็นลำที่อ่านไหมสมมติสิบ สิบเจ็ดกว้างขนาดนี้ พอแปดสิบห้ามันจะลงประมาณนี้เราจะไปอยู่บริเวณนี้ได้อ่า หรือถ้าสามสิบห้ามันอยู่ประมาณนี้เราก็จะอยู่ลายประมาณเก้าเดินหน้าสักหนึ่งเก้าอ่ะไม่ติด อะไรประมาณนี้มันจะเรียกว่าลายการเดินแล้วก็จะวิเคราะห์เรื่องของ เลนส์ที่เพื่อนร่วมงานเราใช้นี่คือการทำงานที่มันประสานสอดคล้องกันในทีมงานเดียวกันกรณีที่ผมเคยไปออกงานร่วมกับทีมอื่นผมบอกได้เลยว่าส่วนตัวนะอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ลบถ้าจะเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการออกงานเลยร่วมกับทีมงานอื่นอ่ามักจะเจอทั้งดีและไม่ดีพอๆกัน อันนี้ทัศนคติส่วนตัวของผมนะผมอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายต้องขออภัยนะเพราะบางครั้งอย่างเราเจอช่างภาพนิ่งสามคนผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้ว อย่างเราเจอทีมช่างภาพนิ่งสามคน หนึ่งหลักสองแคนดิดโดยวิดีโออ่ะเราอ่ะ ไม่สามารถหลบภาพกล้องสามกล้องได้แน่นอนวิธีส่งเนี่ยฮะขวาคนซ้ายคนกลางคนวิดีโอตายไม่รู้จะไปอยู่ไหนเราก็ต้องยืนคู่กับลายหลักถ้าช่างภาพนิ่งหลักเข้าเราซ้อนอ่าเขาออกเราเฟดอะไรแบบนี้มันจะเป็น movement ของเราที่เราจะเข้าแล้วเราดูจังหวะแล้วว่าโอเคจังหวะเนี้ยอ่าไม่มีใครเอาแล้วผมขออะไรแบบนี้เราก็จะคุยสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมที่เพื่อนต่างทีมอ่ะทีมงานที่เขาดีเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะถามเราเอาไหมพี่ดีไหมอย่างผมเนี่ยไปถ่ายงานร่วมกับทีมอื่นผมก็ต้องถามเขาเอาไหมทีมนั้นเอาไหมทีมนี้อายกมือให้บางทีมมือใหม่พูดไม่เป็นขอไม่ได้ไม่กล้าขอผมยกมือขอให้เอาไหมผมเดินเลยถามเอาไหมครับเอาเดี๋ยวผมบอกให้แทนที่จะเลิกตอนบ่ายสองโมงอาจจะลากเลิกไปสามโมงเย็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เพราะว่าพอทำงานสองทีมชนกันแล้วมันก็จะแบบต้องมาคุยกันอะไรแบบนี้หรือบางทีก็ต้องให้โอกาสอีกทีมนึง ทีมที่แบบฉายแสงน้อยหน่อยอย่างเรามันแม่งโคตรจะฉายแสงเลยอันนั้นก็คือส่วนของการทำงานร่วมกับต่างทีมก็มีที่แบบเจอดีๆก็มีอ่ะและไอ้ที่เจอประเภทบางลายมิดก็มีเราบิดหลบไม่ได้แล้วงานอยู่ตรงหน้าอย่างขันหมากเงี้ยเดินวิ่งมารู้ก็รู้อยู่ว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็มายืนบังหน้าฟึบ เหมือนแกล้งบล็อกเราผมเข้าใจมันมีบางทีมันมีเคสหมั่นไส้คือ ลูกค้าไม่จ้างทีมวิดีโอของตัวเองอ่ะกลับมาจ้างข้ามทีมเงี้ยมันเกิดความหมั่นไส้กันได้ผมเข้าใจจะทำร้ายก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันผมก็มีเทคนิคการหลบหลีกของผมแล้วภาพงานที่มันออกไปอ่ะมันก็เป็นหลักฐานให้ลูกค้าเห็นว่าทีมงานของคุณอ่ะมันมีน้ำใจหรือไม่มีน้ำใจมากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ใช่คนที่จะมายอมให้คนอื่นทำร้ายแต่ฝ่ายเดียวเหมือนกันงานออกไปเราก็ต้องบอกชี้แจงไปคุณโดนด่าก็เรื่องของคุณแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเอาความเลวของเราไปป้ายเขานะไม่ใช่นะแต่หมายความว่าเราก็ทำดีที่สุดในมุมมองของเราแล้วคือผมจะไม่ยอมให้หน้างานลูกค้าเสียโดยเด็ดขาดเพราะข้ออ้างแค่ว่าเจออีกทีมหนึ่งรังแกแล้วงานลูกค้าจะต้องแย่ด้วยไม่ใช่ เรามีหน้าที่รังแกใช่ไหมงานมันยากใช่ไหมกูต้องพยายามคิดให้มากพยายามให้มากหาให้มากเอาให้ได้ได้เท่าที่เท่าที่จะทำได้ถ้าไม่ได้ขอขอได้ไหมขอซ้ำขออีกทีขออีกรอบได้ไหมถ้าเขาไม่ให้ไม่ให้ก็ต้องจำใจว่าไม่ให้ก็คือไม่เป็นไร ก็คือหยุดตรงนั้นนั่นคือการทำงานร่วมกับทีมงานอื่นที่เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราเคสที่บอกว่าควรจ้างทีมงานต่างทีมกันมาทำงานผมบอกเลยครับเละเจอคู่ดีก็ดีไป เจอคู่แย่ก็บรรลัยเจอดีคนไม่ดีคน ก็เรียกว่าบางมวยกันในงานก็มีอ่ะดังนั้นใครที่บอกว่าควรจ้างแยกเนี่ยผมก็หวังว่า ลองพิจารณาดู ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนทีนี้เนี่ยพอมองในมิติของเขาอะ ที่เขาบอกว่าควรจ้างแยกมันก็จะมีข้อดีอยู่ข้อนึงไหม อย่างเช่นสมมุติ อย่างผมเนี่ยถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็แต่งภาพด้วยให้ลูกค้าเพราะว่าเราเป็น head เนาะเราขายงานว่าเออเราแต่งภาพให้ด้วยตัดต่อวิดีโอให้ด้วยอาจจะเป็นเจ้าอาร์ตเป็น support พี่นพ support เจ้าต้องเป็น support ภาพนิ่งหลักหรือจะ candid อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างทุกก้อนมันจะรวมอยู่ที่ผมคนเดียวอ่าแล้วผมก็จะเป็นคนแต่งภาพส่งลูกค้าแล้วก็ตัดวิดีโอของลูกค้ากรณีที่ลูกค้าเกิดแบบว่า อยากได้งานภาพนิ่งและวิดีโอภายในระยะเวลาวันสองวัน ที่แบบกระชั้นชิดอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นคอขวดทันทีอ่าเป็นคอขวดคือมันตกอยู่ที่ผมทันทีว่าผมจะต้องเร่งทำให้มันทันภาพนิ่งกับส่วนหนึ่งซึ่งถามว่าส่วนตัวทำได้ไหมทำได้ผมมีคอมสองเครื่องเออผมก็ภาพนิ่งเครื่องนี้ตัดวิดีโอเครื่องนี้อะไรแบบนี้ผมก็ทำได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะมีอุปกรณ์เพียงพอที่จะสามารถทำตรงนี้ได้พร้อมๆกันอ่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งผมก็เลยมองว่าข้อดีของการที่จ้างต่างทีมก็คือมันจะสามารถแยกกันทำงานอ่า คือตอนร่วมงานเนี่ยอาจจะทำงานกันยากแต่ตอน post production เนี่ยตอน final ตอนจบงานเนี่ย เออพอมันแยกกันไปทำอ่ะมันทำได้มันดีกว่าวิดีโอทำวิดีโอไปภาพนิ่งทำภาพนิ่งไปไอ้อย่างเงี้ยโอเคโอกาสที่มันจะส่งพร้อมกันมันมีภายในสองวันสามวันมันได้แน่นอนเอออย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นกรณีของผมโอเคครับจบภาพนิ่งอย่างบ่ายสามบ่ายสี่ผมถึงออฟฟิศอย่างเงี้ยผมก็ save งานลงคอม export งานได้ประมาณดึกๆหน่อยเป็น draft แรกเงี้ยภาพนิ่ง draft แรกส่งแล้วทั้งหมดประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเงี้ยถ่ายมาสัก สองพัน ใบก็ up เลย draft แรกที่ยังไม่สรุปสีไม่สรุปโทน ยังไม่ได้เก็บงานให้ลูกค้าดูเล่นก่อน หลังจากนั้นไม่เกินสามวันที่ final แล้วอ่ะสรุปสีสรุปโทนแต่งเสร็จเรียบร้อยก็อัพให้ลูกค้าสิอีกรอบหนึ่งนะพอใจในผลงานโอเคหยุดภาพนิ่งจบแล้วนะเดี๋ยวต่อจากนั้นวิดีโอไม่เกินสามวันคุณได้เห็นวิดีโอเบ็ดเสร็จทั้งหมดไม่เกินเจ็ดวันได้ชมทั้งภาพนิ่งและวิดีโอที่ final แล้วนั่นคือ loop ของเวลาของผมว่าเออประมาณนี้นะอ่าถ้าเป็นผมนะทุกอย่างจะจบภายในเจ็ดวันแต่ถ้าลูกค้าต้องการจบภายในสามวัน อันเนี้ยเออผมก็ต้องมานั่งเร่งแล้วเออภาพนิ่งตรงนี้ไอ้นี้แต่ถ้าเกิดทุกอย่างต้องจบภายในวันเดียวสมมุติ มันต้องหาคนช่วยแต่งภาพแล้ว หรืออะไรประมาณนี้มันก็คือข้อจำกัดของการที่เป็นผมคนเดียวแต่ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยยังไม่เคยเจอเคสไหนเลยที่ลูกค้าต้องการภายในวันเดียวหรือภายในสามวันให้จบทุกอย่างแต่ถ้าจะพูดว่าเอาจริงๆนะของผมเองอะภาพนิ่งผมเนี่ย ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงอะ final จบแล้ว แล้วก็ขึ้นตัดวิดีโอต่อเลยบางครั้งภายในสี่วันสามวันก็คือส่งงานหมดแล้วก็มีนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าผมจะถึงเจ็ดวันจริงๆนะบางที หกวันก็เสร็จสามวันก็เสร็จก็มีแล้วแต่อารมณ์ว่าช่วงนั้นผมว่างหรือ ผมจุดติดอะคือวิดีโอถ้าสมมติลูกค้าอยากได้เพลงแบบ อ่าที่ผมตัดบ่อยๆอย่างเงี้ยอ่าอย่างคู่ชีวิตลูกค้าอยากได้เพลงคู่ชีวิตของพี่พี่โอมค็อกเทลโอ้โหอันนี้สบายเลย ตัดปึ๊ดเลยยิ่งถ้าเกิดลูกค้าบอกก่อนหน้านั้นว่าต้องการเพลงอะไรให้อยู่ในวิดีโอของเขาคือผมจะคิดช็อตในในในหัวเลยว่าโอเคช็อตตรงนี้จะเล่าแบบนี้ตามจังหวะเพลงตรงนี้มันจะลง beat ตรงนี้อย่างนี้งี้พอถึงปุ๊บก็เรียงพรึบจบ ไอ้นี่ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนั่นเลยทำให้การทำงานมันรวดเร็วมากขึ้นโอเคสรุปตรงนี้ก็คือว่าผมไม่ได้บอกนะฮะว่าท่านนั้นพูดผิดหรือผมพูดถูกทุกคนมีมิติมุมมองความถูกผิดตามประสบการณ์ส่วนตัวของเขานะคนนั้นๆเขาอาจจะไม่ได้มีทีมงานหรือมีเพื่อน support เหมือนผมหรือเขามีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาไม่ใช่สไตล์งานประเภทเขาเขาอาจจะเคยร่วมงานแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่เขาเจอซึ่งมันคนละแบบกับที่ผมเจอดังนั้นก็จะบอกว่าเขาผิดก็คงไม่ใช่หรือถ้าบอกว่าผมต้องถูกเท่านั้นก็คงไม่ใช่ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเป็นของใครของมันอ่าผมไม่ว่าของใครถูกหรือของใครผิดสรุปในเรื่องของข้อดีข้อเสียข้อดีของการที่ใช้ทีมงานเดียวกันคือเขาจะทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบระเบียบเขาจะเรียกว่าทีมเวิร์กอ่ะคนที่ทำงานร่วมกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทีมงานช่างภาพหรือฟุตบอลหรือกีฬาหรือจะอะไรก็แล้วแต่ทานทำงานร่วมกันบ่อยๆมันคือทีมเวิร์กข้อดีของการที่เขามาจากทีมเดียวกันคือเขาจะรู้ใจกันรู้หน้าที่เป็นทีมเวิร์กข้อเสียของเขา สำหรับบางทีมแล้วกัน ข้อเสียของบางทีมก็คืออย่างผม มันเป็นคอขวดเพราะทั้งภาพนิ่งและวิดีโอจะมารวม final สุดท้ายอยู่ที่ตัวผมแต่สำหรับบางทีมเขาก็จะมีทีมตัดของเขามีทีมถ่ายของเขาก็แยกกันไปทำตามหน้าที่ของเขาก็อาจจะจบไวกว่าผมหรืออาจจะช้ากว่าผมมันก็ขึ้นอยู่กับการคุยระหว่างลูกค้ากับช่างภาพช่างภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันรูปแบบการทำงานก็ไม่เหมือนกันรูปแบบการจัดไฟในงานก็ไม่เหมือนกันสสถานที่ location แล้วรวมถึงนิสัยช่างภาพ อุปกรณ์ที่ช่างภาพใช้ทุกคนมันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นิสัยคนถ่ายก็ไม่เหมือนกันอ่ะดังนั้นเราจะ เอาว่าผมเจ็ดวันสามวันจบ เป็นตัวตัดสินทั้งหมดไม่ได้ อันนี้อีกเรื่องนึงนะฮะ ข้อเสียของการจ้างทีมอื่นมาเจอกันนะจ้างสองทีมมาเจอกันวิดีโอแยกกับภาพนิ่งมาเจอกัน ข้อเสียก็คือเขาสองคนไม่ไม่เคยทำงานร่วมกัน ดังนั้นทีมเวิร์กก็พูดยาก แล้วเรื่องของอีโก้ของแต่ละคนก็พูดยาก การที่คนสองทีมมาเจอกันโดยที่บางทีเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้ อันนี้อีกเรื่องนึงที่เตือนไว้เลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นบ่าวสาวหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นช่างภาพที่ต้องไปร่วมงานกับทีมอื่น เดินเข้าไปหาเขาอย่าอีโก้ เดินไปคุยเลย ทำความรู้จักคุ้นเคยกันเลย แล้วมันจะได้รับความช่วยเหลือเจ้าสาวเนี่ยผมแนะนำให้ไปคุยเนื่องจากว่าสองคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ไม่คุยกันเขาไม่ได้คุยกันด้วยตัวตนและหน้าที่ของเขาเขาไม่ได้คุยกันเจ้าสาวต้องเป็นคนดึงมาแล้วสรุปเลยว่าโอเคอันนี้พี่นี้ชื่ออะไรนะคะชื่อนี้ชื่อนะนี่คะแต่ละคนทำหน้าที่นี้นะคะโอเคนะคะพี่รบกวนด้วยนะคะช่วยหน่อยนะอะไรเงี้ย ให้เขาลองเขาได้คุยกันมีสื่อกลางประสานในการคุยกันของคนสองทีมแต่ถ้าคุณไม่มีใครประสานอ่ะ จะหวังให้ช่างภาพทีมใดทีมหนึ่งเดินไปหากันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแต่ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำนะฮะยอม คนใดคนหนึ่งฝั่งใดคนหนึ่งก็ได้ยอมหรือยอมทั้งสองฝ่ายคือเดินเข้ามาหากันเลยคุณต้องคุยกันยังไงก็แล้วแต่คุณต้องคุยถ้าคุณไม่คุยเละ อ่าผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะถ้าเจ้าสาวไม่เรียกคุยไม่เจ้าบ่าวไม่เรียกสองทีมมาคุยกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ควรเดินมาคุยกันอย่างยิ่งไม่งั้นเละนั่นคือข้อเสียของการใช้ทีมงานต่างทีมข้อดีก็อย่างที่บอก อาจจะมาจากคนละทีมก็มีเวลาทำมันของใครของมันแค่นั้นเองนะที่ผมเห็นนะข้อดีของการ ใช้ทีมงานต่างกันมาร่วมงานกันคือ แยกกันทำงานของใครของมันก็จะส่งตามเวลาที่คุณตกลงกับลูกค้าไว้ตรงนั้นอาจจะไม่ได้เร็วกว่าผมซะด้วยซ้ำอืมอาจจะใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ด้วยซ้ำเออแต่สำหรับผมอย่างเงี้ยผมรวมอยู่ที่ผมคนเดียวผมคุยลูกค้าเองผมก็ต้องจบเร็วเพราะว่าผมมีงานสัปดาห์ต่อไปที่รออยู่อย่างเช่นยกตัวอย่างผมมีถ่ายวันที่สามวันที่สองวันที่สามกรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วผมก็มีถ่ายที เก้า สิบ สิบเอ็ดมันก็ต้องรีบเคลียร์สอง สามให้จบเพื่อที่ผมต้องไปลุยต่อเก้า สิบ สิบเอ็ดและเก้า สิบ สิบเอ็ดก็ต้องรีบจบเพราะเดี๋ยวมันจะมี กระจุกงานวันที่ยี่สิบที่เป็นอีเวนต์อีกแล้วก็กระจุกงานของวันที่เท่าไหร่อีกล่ะเดี๋ยวต้องดูในคิวอันนั้นอันนั้นก็ว่าอีกทีนึงซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็จะแบบถ้าเราเราไม่รีบมันก็จะพอกหางหมูคำว่ารีบ ไม่ได้แปลว่าลวกนะฮะรีบคือ ไม่ไม่ผัดวันประกันพรุ่งทำให้มันเสร็จนั่งรีบเช็คทำต่อเนื่องอาจจะอดหลับอดนอนสักหน่อยก็ไม่เป็นไรพอเสร็จงานแล้วไปนอนก็ค่อยว่ากันก็สรุปประมาณนี้นะฮะสำหรับ เรื่องของการจะจ้างช่างภาพควรจ้างทีมเดียวกันหรือต่างทีมกันดีอ่ะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังดูนะฮะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม อี พี หน้าก็จะเป็นคลิปที่ผมไป อบรม Panasonic จี เอส หก จี เอส หก อ่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวชมคลิปหน้า กำลังจะตัดแล้วโอเคพอดีอันนี้เข้ามาแทรกก่อนขอบคุณที่รับชมนะผมบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
この世界は飛び込め海の色を変えろ。なくな私の夏空。